รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
ขณะที่คุณกำลังนอนหลับ
ปัญหารังแค
สระผม
ผมร่วง ผมบาง
หวีผม
ผมขาดร่วง
ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี
02 466 9955
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐมเป็ดพะโล้กอหัวไก่ เปิดจำหน่ายทุกวัน ริมถนนนครปฐมราชบุรีก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้และเป็ดพะโล้กอหัวไก่ สาขาไตรตรึงกำแพงเพชร
สวัสดีครับผมเสียบัตรกอหัวไก่นะครับวันนี้เราถึงกันที่สุราษฎร์แล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปชิมเป็ดที่อร่อยที่สุดในสุราษฎร์อีกที่หนึ่งนะครับชื่อโกหวงชื่อแปลกแต่ของอร่อยเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เปิดบ้านประขานจะรีบไปไหนล่ะคะ
โอ้โหจมูกไวจริงๆเลยรู้จะไปชิมเป็ดนี่โอ้โหไวจริงๆเลย
ไม่ใช่จมูกไวอย่างเดียวขาก็ไวครับ
นี่ก็อยู่กี่หมื่นโลกี่หมื่นโลนี่โอ้โหไว
กลิ่นมันหอมมากเลยนะเป็ดพะโล้
โอ้โหปิ้งมาเดียวหายตัวมาเลย
หายไปตัวไปเลยปิ้งไปปิ้งมาเนี่ย
ว่าวันนี้จะพามาชิมเป็ดอร่อยที่จังหวัดสุราษฎร์
โอ้โหชื่อแปลกแต่เป็ดอร่อย
โอ้ยเกินอยากจะลองมากเพราะไม่เคยทานไม่เคยมาสุราษฎร์นานแล้ว
โอ้โหอยากลองนะ
อยากทานค่ะ
ฟรีใช่ไหม
นั่นแหละ
สุราษฎร์ที่ไข่แดงด้วยนะ ก็ชื่อมันบอกว่าเนี่ยเมืองสุราษฎร์เนี่ยไข่แดงจริง
ๆเขาเรียกอะไร
ไข่อะไรไข่นี่
ไม่ใช่ไข่เป็ดนี่แหละ ลูกไข่เป็ด
ไข่เค็มไง
ไข่เค็มไง
ครับเมืองสุราษฎร์เขาบอกว่า
เมืองร้อยเกาะเพราะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ
ไปชิมเลยโอ้ของฟรีรีบมาเลยไป
ลาบปากค่ะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับจะพามาเยี่ยมเยียนลูกค้าชื่อโกหวงเป็ดพะโล้นะครับเดี๋ยวมาคุยกับเขาเลยว่าสูตรเด็ดเขาคืออะไรบ้างใส่ เครื่องเทศหลายสิบอย่างเลย
ครับ
ผมโกหวงเป็ดพะโล้
แล้วชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชื่อหวงครับ
อ๋อ
เขาเรียกโดยทั่วไป
โมก อ๋อ เสียโมกอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้แต่จริงๆแล้วชื่อหวง
ถูกต้องครับ
ผมที่แรกผมชื่อหวงผมต้องรอตอน
ตอนนี้ก็เลยพานะไอ้ยมบาลคุยตามมาได้กินเป็ดพะโล้
ได้กินครับเป็ดพะโล้เจ้านี้นะครับกิน ไปถึงขุมเลยนะที่ผมอยู่เนี่ยกลิ่นหอมมากหอมเครื่องเทศ
ขี้ขม
นะ
ขี้ขม
ถึงมันมีทั้งหมด18ขุมแต่นี่ไปถึงประมาณ25ขุมมา
มันเลย
กลิ่นหอมไปเลยฮะกลิ่นหอมเพราะว่าเครื่องเทศของเขาดีจริงๆนะเครื่องเทศดีจริงๆครับ
ขอถามให้หน่อยอยากจะรู้อ่ะ
ต้องถามเลยกี่ปีแล้วว่า รุ่นแบบปู่ย่าตายายเขา
มันสืบทอดกันมาหรือมันยังไงคะ
สืบทอดกันมา หลาย นมนานแล้วหลายชั่วอายุคนแล้ว
ก็คือเป็นสูตรเด็ดเลยที่แบบถ่ายทอดกันมาตลอด
ใช่ครับ
โอ้เพราะว่าเข้ามาเนี่ยกลิ่นหอมมาก
ที่สำคัญเขาบอกว่าเขาไม่ให้ลูกน้องต้มเขาต้มเอง
โอ
ตรงนี้ต้องถามเขาเลย
โอ้นี่
้
ผมต้มเองปรุงเอง
ไม่ยอมให้ใครต้มเลยต้องเวลา
เหรอ
มือเดียว
โอ้โหแสดงว่าสูตรเนี่ยเป็นของตัวเองคือแบบต้มเองอะไรเองทำเองเพราะว่ามันเป็นสูตรเก่าแก่ของบรรพบุรุษว่างั้น
ใช่ครับ
อืม
อ๋อ
โอ้แล้ววันนึงขายได้ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า100 ตัว
โอ
โอ้
ทั้งเป็ดทั้งไก่
เหรอ
อ๋อเป็ดไก่ด้วย
ต่อวัน
100 กว่าตัวนี่ไม่ธรรมดานะบอสนะ
ครับครับ แต่เขาก็ขายเยอะแต่เขาบอกว่าเขาขายราคาไม่แพงเพื่อว่าให้คนกินได้คุ้มค่าแล้วก็
อืม
save ต้นทุนช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อย้ดี
โอ ใช่
ของมันจะแพงไง
ค่ะ
แพงเลยเขาต้องนี่แหละแล้ว
โอ้ เออขายแบบเอาว่า
ขายเอาเยอะเอายอดเยอะ
ยอดเยอะเออมนุษย์ ระดับล่างระดับบนกินได้หมดทานได้หมดใช่ไหม
ได้หมด ได้หมดครับ
โอ้แล้ว ก่อนที่จะทำเนี่ยขอโทษนะคะ เคยทำอาชีพอะไรมาก่อนหรือว่าขายทำเป็ดมาอย่างเดียวเลยครับ
ทำเป็ดมากับทำสวนครับ
โอ้
อาชีพหลัก
ทำสวน เมื่อก่อนเจ๊ก็อยู่สวน
ผลอะไรฮะ
สวนก้น
แน่รับไปลำจวน
แล้วได้ข่าวว่าไม่ธรรมดาเนี่ยพอเห็นผมนั่งหนูนั่งเห็นอยู่
เออเนี่ย
มีหนังสือมาลงด้วยนะ
อ่า
นี่เขามีหนังสือมาลง เป็นเป็ดอะไรนะโกหงเป็ดพะโล้โอ้โหไม่ใช่ธรรมดา
อย่างนี้ให้ยมทูตบันทึกบัญชีไว้เลยเอาไปรายงานเบื้องบน
เออ
ต้องมารายงานอ่ะ
เออ
อ่ะ อืมอืม
หนังสือเล่มนี้นะครับของโกวงนี่ตอนนี้ผมบันทึกหมดแล้วที่ผมมองเนี่ยนะครับลูกเป็ดเนี่ยก็น่าอร่อยนะ เรื่องเป็ดนะครับ โกวงนี้ชำนาญเรื่องเป็ดนะแต่เป็นเป็ดพะโล้นะฮะผมย้ำก่อนเรื่องเป็ด
เออ เออ
ถ้าใครมาสุราษฎร์นะครับไม่ชำนาญเรื่องเป็ดต้องแวะมาที่ร้านเป็ดพะโล้ของโกวง
ไม่อย่างนั้นไม่ถึง
ไม่ถึงแน่นอนครับ
ก็บอกความอร่อยอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่ไม่ได้อยู่ที่เป็ดอย่างเดียวนะฮะ
อ่า
ทีเด็ดของเขาอยู่ที่น้ำจิ้มครับบอกให้เลยเนี่ยทีเด็ดมาก
อ่า เฮ้ยและอีกอย่างนะครับบอส คือเขาทำดูสะอาดมากไม่ว่าจะเป็นป้ายหรือว่าร้าน
พนักงานการแต่งตัวการแต่งตัว
พนักงานแต่งตัวสะอาดเออเป็นสเต็ปหมดเลย โอ้นั่นจะเป็นคนที่ เรื่องอนามัยเรื่องความสะอาดนี่เป็นที่หนึ่งเลยใช่ไหมครับ
เขาเน้นความสะอาด
ใช่ครับเน้นความสะอาด
ความสะอาดครับ
ทำเรื่องความสะอาด
เน้นความสะอาด
โอ้แล้วได้ข่าวว่าบอสเคยบอกว่า นับถือเกี่ยวกับทำการบุญทำบุญกุศลตลอด
เขาชอบอย่างนั้น
อ๋อทำตลอดครับแทบทุกปี
เออเป็นคนที่ชอบทำบุญ
ชอบทำบุญมาก
ชอบทำบุญด้วยใช่ไหมคะ ตอนนี้จะคิดจะทำบุญ ให้กับกระเทยสักหน่อยได้ไหม
ตอนนี้อย่างนี้เดี๋ยวลองให้เดี๋ยวเขาต้องบันทึกบัญชีไง
ฮะ อ๋อ
เดี๋ยวลองให้เขาลองชิมดู
สุวรรณชิม
ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเพิ่งแทบลิ้นดิ ต้องดูมารยาทให้ดีหน่อยเดี๋ยวลองดู
ต้องสะอาดและนี่ป้ายป้ายทำสวยเดี๋ยว
ใจเย็น
ป้ายสวยเด็กไปนี่
ขอป้ายหน่อยนะคะ นี่
ป้ายสวยมากครับ
บอสป้ายเปิดเขาทำแบบปานีตมากเลยนะโอ
มาตร้ฐาน
มาตรฐานมากสุดยอดค่ะกระซิบถามนิดนึงเป็ดนี่มาจากนครปฐมหรือเปล่า
ใช่ครับ
<laughs> ไม่รู้เลยเพราะว่าเป็ดเนี่ยมาจากนครปฐมรับรองได้ว่าอร่อยหมดแล้วโดยเฉพาะน้ำจิ้มนี่คิดสูตรเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสูตรเอง
โอ้ทั้งหมักเองน้ำจิ้มสูตรเองด้วย
ใช่ครับ
โอ้ถือว่าสุดยอดแล้วก็เรื่องน้ำจิ้มมันเตะจมูกมาก เห็นแล้วมันน้ำลายจะไหลเลย
โกหวงผมถามหน่อยดิ
ครับ
100 วันขายวัน100 กว่าตัวเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่กี่โมง
ประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมง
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 ถึงสองถึงสองทุ่มครึ่ง
บางทีเขาต้องไม่ทัน
เออ
ต้องใช้ความนุ่ม
ใช่
เออ
แล้วต้มนาน
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้พี่โกวงอ่ะ ว่าใครจะมาชิมมาที่นี่มาทางช่องทางไหนได้บ้างแล้วก็เบอร์โทรอะไรบอกท่านผู้ชมเลยครับ
เออ
ก็อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
อำเภอเมืองตำบลขุนทะเล
ครับ
เบอร์โทร 0816076312 โกหวงโก้เป็ดพะโล้
โอ้โดยเฉพาะคนที่มาจากสุราษฎร์จะไปนาสาร ร้านนี่จะอยู่ทางซ้ายมือ
แน่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่รู้นะมันคนอยู่สุราษฎร์
อยู่สุราษฎร์เลยอ่ะก่อนถึงโรงเรียนบ้านดอนเจี๊ยบ
เออ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐมเป็ดพะโล้กอหัวไก่เปิดจำหน่ายทุกวันริมถนนนครปฐมราชบุรีก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้และเป็ดพะโล้กอหัวไก่สาขาไตรตรึงกำแพงเพชร
เฮฮานานาสาระ
Up and down, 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 up and down. Up and down, up.
เจ๊ทำไรเนี่ย
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่มั้ง
โอ้ยออกกำลังกาย เจ๊ออกเพื่ออะไรเจ๊ถามจริงเนี่ย
อ้าว ก็ออกเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงแล้วผิวก็จะสวยหุ่นก็จะดีเห็นไหม
ตาย
หุ่นเจ๊เช็คกับเจ๊เห็นไหม
ตายเจ๊ เจ๊คิดได้ไงเนี่ยออกกำลังกายผิวสวยกลางแดดชัดๆกลางแดดชัดๆผิวมันก็จะดำแล้วมาออกกำลังกายนี่ก็เหนื่อย
อ้าว อ้าว
เหนื่อยที่ไม่มีรายสาเหตุ
โอ้โห
โอ้ยเจ๊เดี๋ยว
อะไร
ถามจริงเจ๊ท้องวะเนี่ย
ไม่ได้ท้อง
บ้าเจ๊ไม่ได้ท้องได้ไงแล้วนี่อะไรเนี่ย
ท้อง
ง่าแล้วเจ๊บอกไม่ได้ท้อง
ก็มันไม่ได้ท้องนี่
แล้วนี่อะไร
ท้อง
ง่า เจ๊บอกคิดอะไรเจ๊บอกไม่ได้ท้องแล้วนี่อะไร
พุง
เจ๊บอกทีแรกมันก็จบแล้ว
โอ้ยถามอยู่นั่นแต่คนอะไรไม่มีผัวจะท้องได้ไงล่ะ
โอ้
แหมหุ่นออกจะสวย
สวยเจ๊สวย perfect เจ๊สวยเนี่ยผิวอะ สวยออกกำลังกายอะหอมมันเป็นไม่ได้
นะ
และผิวจะสวยอะแดดกลางเนี่ยเปรี้ยงเปรี้ยง
เออ
มันจะมา ผิวก็ดำโธ่แล้วบอกว่าผิวสวย
โอ้ ยโอ้ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
เออ
อีกแล้วมันวุ่นวายอะไรอีกแล้ว
วันนี้ก็กูรูขา
รู้นี่ครับ
วันนี้อะไรอะไรอีกแล้ว
ก็เขาบอกว่าเนี่ยมาออกกำลังกายทำให้ผิวดีแล้วก็ออกกลางแดดเนี่ยนะ
บ้าไปแล้ว
เฮ้ย
ออกกำลังกายก็ผิวดีจริงๆนั่นแหละ
มันกลางแดดเนี่ยมันผิวมันดำ
ชุดได้เปลี่ยนหรือเปล่าตัวหน้าแดงก็แดงแดงดำดำไปคิดไปเอง
เอาชุดนี้มีสองชุดครับ
เหรอ
มีสองชุดครับ
สองชุดจริงหรือเปล่า
จริงครับ
แต่รู้สึกว่าเจ๊เหม็นมากเลยนะครับ
อ๋อก็เจ๊ก็น่าจะรู้หรอกเขาเรียกว่าสะสมบุญบารมีไว้
อ๋อ อ๋อโทษทีไม่ได้เหม็นสุวรรณหรอก
วินอะไรฮะ
เจ๊ตด
ตาย เจ๊ก็พูดไป
นี่การออกกำลังกายจะเล่าให้ฟังว่ามันต้องไปเที่ยงกันมากมายมันดี
นี่ยังไงฮะ
มันทำให้แบบเหงื่อมันออกแล้วสมองก็ปลอดโปร่ง
เออ อ๋อ
น้องปอกโปง
พอพักแล้วปั๊บแล้วร่างกายมันก็จะ
แล้วเลือดมันจะไหลเวียนดีใช่ไหม
มาสูบฉีดดี
โอ้สูบที
อ๋อ
แล้วยิ่งตอนหายเหนื่อยนะโอ้โหโล่งแล้ว
ผิวดีด้วยใช่ไหมเจ๊เออ
มันก็ มันดีขึ้น
ผิวไม่ดำนะ
บอส
มันจะไม่เครียด
โอ
ไม่เครีย้ดด้วยโอ้โห
แล้วยิ่งอาบน้ำปั๊บโอ้โหหน้าใสปิ๊งเลย
นี่เห็นไหมบอกแล้วว่าการออกกำลังกายเนี่ย
มันดีที่สุดดีก็กินยาไอ้อะไรไอ้ อาหารเสริมเลยออกกำลังกายดีที่สุด
โอ้
อ๋อ
แกน่ะไม่ต้องกินยาอาหารเสริมหรอกแกต้องกินเก้าอี้เสริม
โอ้ยไม่ใช่ <coughs> โอ้ยกำไม่ค่อยดีสงสัยต้องออกกำลังกายมั้งเลยเสีย
โอ้ยัง
เดี๋ยวต้องจดบัญชีแล้วอย่างนี้จดบัญชีตัวเองแล้ว
ยัง โอ้อย่างนี้ไม่ต้องออกกำลังกายแล้วค่ะ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวก็ตายแล้ว
โอ้ยตายยาก
ทีนี้เปลี่ยน
ตายไม่ได้
เป็นเจ๊เฟิร์นจดบัญชีบ้างทีนี้เปลี่ยนตำแหน่ง
เออ
เอาจะเอาชุดเจอเพลินไหมผมใส่เจอเพลินเอาชุดนี้ไปใส่นะ
เปลี่ยนตำแหน่ง
เออ
เปลี่ยนตำ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐมเป็ดพะโล้กอหัวไก่เปิดจำหน่ายทุกวันริมถนนนครปฐมราชบุรีก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้และเป็ดพะโล้กอหัวไก่สาขาไตรตรึงกำแพงเพชร